วันนี้นะครับผมก็จะมา DIY ชั้นวางรองเท้าเดี๋ยวเอาไปประยุกต์ใช้ภายในบ้านเพราะว่าบางคนเนี่ยนี่ดู รองเท้าวางกระจัดกระจายเห็นปะกดต้อง
โคตรรก
ลกที่ต้องมีเลยนี่ ผมก็จะความยาวเลือกได้ผมเลือกเป็นตัดเป็นท่อ1 เมตรทั้งหมด6ท่อนเพราะว่าผมจะทำทั้งหมด3ชั้นนะ2นี่ ข้อต่อ อันนี้ผมตัด7นิ้วอีก6ท่อนแล้วก็ตัดเนี่ยขนาด10 เซนทั้งหมด10ท่อนเดี๋ยวเรามาดูว่าต้องใช้ยังไงโอเค และอีก2อย่างสุดท้ายคือ ข้องอทั้งหมด4ตัว แล้วก็3ทางทั้งหมด12ตัวแต่ถ้าใครจะทำชั้นเพิ่มก็เพิ่มเอาตามจำนวนได้โอเคมาดูวิธีการทำวิธีขั้นแรกเลยต้องประกอบฐานก่อน นี่คือฐานข้างบนที่ผมบอกว่าเฮ้ยเอาไว้ทำอะไร เนี่ย ปั๊บ ลักษณะนี้สองฝั่ง นี่มันจะได้ลักษณะนี้ นี่คือคานข้างบนตัวนี้สามารถแบบ อันนี้ผมประกอบให้ดูนะสามารถทำแบบว่าเอากาวทาให้มันแข็งแรงให้แน่นได้เลยนี่ประกอบให้ตรงนี่คือข้างบน ส่วนต่อมาปึ๊บใส่เข้าไป1อัน2อัน10 เซนนะ2อันแล้วได้ลักษณะนี้นี่10 เซน ขั้นตอนที่3นี่ สุบลงไปเลยลักษณะนี้ นี่ให้แน่น นี่สุบมาลักษณะนี้เห็นไหม นี่ท่อ1อันใส่ฝั่งนี้ อีก1อันใส่ฝั่งนี้ นี่ จะได้ลักษณะนี้ เห็นไหม ได้ลักษณะนี้นะโอ เค ปึ๊บขั้นตอนต่อไปเอาฝั่งนี้ใส่ ดู เดี๋ยวได้ลักษณะนี้ ต่อไปเลยแต่คราวนี้ทำได้เรื่อยๆเนี่ยใส่ ปึ๊บขวด สุบลงมา ลักษณะนี้ ปั๊บ พี่เข้ามาดูดิ นี่เข้ามาดู ชั้นวาง แบบนี้ ปึ๊บ ปั๊บนี่ลักษณะนี้ขวดผมบอกว่าตัวนี้เอาไว้ทำอะไรผมทำเป็นฐาน นี่ลักษณะนี้ได้เลย นี่ประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยตั้ง แบตมันคู่ใหญ่ ดูดิ เป็นไงรองเท้าแตะ รองเท้าออกกำลังกาย ไง นี่รองเท้าแตะ รองเท้านักเรียน นี่ เหลือแหล่เป็นไง ง่ายป่ะขวดแข็งแรงไหมถ้าทากาวนะแข็งแรงนะพี่ว่านะใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะสำหรับการทำชั้นวางรองเท้าแบบนี้นะ ใช้งานง่ายหรือหาเศษท่อเก่ามาทำก็ได้ ก็ใครคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ เก๋ไก่ปะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำราวตากผ้าแบบแขวนเป็นช่อๆขึ้นไป หลายคนนึกภาพออกไหมถ้านึกไม่ออกอยากจะทำให้ดูคือแฟนผมว่าจะไปซื้อมาห้อยกระเป๋าห้อยผ้าห่มต่างๆผมบอกไม่ต้องซื้อเดี๋ยวทำให้จากเศษท่อเก่าๆที่บ้านเรามีแค่เราไปซื้อนี่4ทางลักษณะนี้มาทั้งหมด5ตัวแค่นั้นเอง หรือใครจะซื้อข้องงอแบบนี้มาก็ได้หรือว่าจะเอาท่อแบบนี้ดัดก็ได้ง่ายๆทำง่าย ยาว15เซนตัวนี้ ทำทั้งหมดผมจะทำทั้งหมด2 4 6 8 8ตัวสิ่งที่ต้องเตรียม1ท่อนี้ยาวขนาด30เซนอันนี้เป็นฐาน30เซน แล้วก็ตัด7เซน อีก8ตัว อันนี้23เซนอีก3อัน แบบนี้4ทาง5ตัว แล้วก็ จะเอาท่อแบบนี้ไปดัดหรือว่าจะไปซื้อมาแบบนี้สำเร็จก็ได้อันละ10กว่าบาท ทั้งหมด8ตัวผมจะทำให้ดูโอเคแล้วก็สำคัญฐานผมก็จะใช้เป็นไม้นะแบบนี้คือเป็นฐานเลยง่ายๆเพื่อได้วางเข้ามุมได้ง่าย ขั้นตอนแรกเลยปึ๊บ นี่ วัดกึ่งกลางของไม้ เลย วัดกึ่งกลางของไม้เสร็จแล้ว พี่ก็จะเจาะเลยใช้น็อตสกรูเจาะเลย เจาะยึดเพื่ออะไรให้มันอยู่เป็นฐานเป็นขาตั้งนึกออกไหมเสร็จแล้วนี่เลยปึ๊บพี่เอาท่อ30เซนต่อขึ้นไปเลย
นึกออก
ปึ๊บ ลักษณะนี้หรือใครจะยิงน็อตยึดตรงนี้สองฝั่งก็ได้จำ สี่ทางแบบนี้มาสวมเนี่ยเนยเห็นไหมฝั่งนี้หันมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ต้องหันมาฝั่งนี้เพื่ออะไร ให้มันแบบ balance กัน7เซน2ตัวตบเข้าไป ดันเข้าไปลักษณะนี้หรือใครจะเอา6เซนก็ได้5เซนก็ได้แต่ผมว่า7เซนพอดีข้องอ2อัน ปึ๊บสวมเข้าไป คือแบบนี้มันจะพอดีมันจะสวยพอดีเลยหรือใครจะเอากาวทาก็ได้ให้มันแบบให้แน่นหนาไปเลยก็ได้ แต่ผมก็จะมาประกอบให้ดูก่อน ต่อไปนี่23เซนปึ๊บ ข้อต่อตรง นี่ แบบนี้ เป็นไงเริ่มเป็นร่างแล้ว4ทาง ดูให้มัน balance กัน แล้วแต่ไอเดียนะแล้วแต่ไอเดีย นี่ ปึ๊บ เอาทรายใส่เข้าไปก็ได้นี่แขวนได้ ไงเก๋ปะ
เก๋
นะง่ายๆวิธีการทำโคตรง่ายก็ DIY จาก ท่อน้ำเก่าก็หรือว่าท่อใหม่ก็ได้ใครที่แบบว่าไม่อยากไปซื้อหรือว่าอยากเอาไอเดียความคิดสร้างสรรค์ไปประดิษฐ์ใช้ก็ได้นะแบบนี้นะที่แขวนกระเป๋าใช้งานง่ายเป็นไง เก๋ไก๋ปะ โอเคใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำราวตากผ้านี่ด้วยนี่เลย กระจังหน้าพัดลม คือผมก็ทำไป2คลิปแล้วล่ะแต่ผมไม่จันไปเจอประโยชน์อย่างหนึ่งที่มันเหมาะสำหรับการใช้งานมากๆตัวนี้ก็คือนำลวดเนี่ย4เส้นยาวประมาณ90เซนถึง1เมตรนะแบบนี้เสร็จแล้วพันกันเลยพันลักษณะนี้พันให้เข้ากันหรือใครจะพันให้สวยๆก็ได้นะได้หมดตรงเนี้ยเหลือไว้2เส้นเอา2เส้นพันตรงนี้เหลือไว้2เส้นง่ายๆฉีกออกแบบบั๊บเสร็จแล้วพัน ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนก็ได้พันขึ้นไป บั๊บเนี่ยลักษณะนี้ เนี่ยพัน ล็อกไว้ถ้าเป็นลวดเนี่ยคือมันจะแข็งแรงหน่อยเป็นเชือกก็ได้ถ้าใครไม่มีลวดนะนี่ ปึ๊บ นี่ลักษณะนี้เห็นปะ เนี่ยประมาณนี้เนี่ยดูเสร็จแล้วดึงขึ้นจัดระเบียบให้มันตึง เนี่ยประมาณนี้เนี่ยดึงให้มันตึงเนี่ยจะได้ลักษณะนี้เห็นปะ บ้านใครมีคานหรือว่ามีที่ห้อยแบบนี้เนี่ยเอามาห้อยแบบนี้เลยใช่ปั๊บนี่เห็นปะได้แล้ว ใช่เราก็เอาเสื้อผ้ามาห้อยลักษณะนี้ได้เลยเห็นไหม เสื้อผ้าลูกเราเสื้อผ้าเราได้หมด ง่ายๆเห็นไหมประหยัดพื้นที่ปะ ดูดิประหยัดพื้นที่ปะ
แดด
เนี่ยนะและที่สำคัญนะที่ผมไม่ทำแบบนี้เพราะอะไรมีข้อดีมาดูเนี่ยตรงนี้ที่มันโล่งๆนี่กางเกงในลูกเราถุงเท้าเนี่ยเอามาตากไว้ข้างบนแบบนี้ได้เลยเป็นไงง่ายไหม นี่ดูดิเนี่ยเราจะผ้าแบบนี้ก็ได้ใช่ นี่ผ้าแบบนี้ได้เลยนี่ นี่กางเกงในลูกเรา ปึ๊บเป็นถุงเท้าถุงเท้าก็วางไว้แบบนี้ได้เลยง่ายๆนี่เห็นไหมจบเลย ประหยัดพื้นที่ตากได้เยอะรับน้ำหนักได้ดี ได้หลายประโยชน์ด้วยและที่สำคัญนะถ้าใครไม่อยากทำที่ตากผ้านะ เอาไปทำที่ตากนี้ก็ได้ นี่ เอาไปทำที่ตากกล้วยตากหมู ได้เลย ง่ายๆมา ก็สำหรับใครนะที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ สามารถตากผ้าห่มหรือว่าเป็นไอ้พวงแขวนเสื้อผ้าชุดชั้นในอะไรก็ได้วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำราวตากผ้าจากท่อ PVC หรือใครมีเศษท่อ PVC ก็ได้แต่ถ้าอยากให้แข็งแรงหรือว่าใครแบบว่าไม่อยากไปซื้ออยากแบบว่าทำไว้ใช้งานยาวๆผมแนะนำเป็นท่อ PVC ขนาด1นิ้วแบบนี้ ข้อดีคือมันแข็งแรงและมันใช้งานง่ายตัดท่อมาทั้งหมดเนี่ยอันนี้เป็นขนาด70เซน2ท่อน20เซน4ท่อน 105 เซนเนี่ย105 เซน2ท่อนอันนี้เป็นคานนะ อันนี้ขนาด88 เซน2ท่อน และสิ่งที่จะต้องมีเพิ่มเติมที่เราต้องไปซื้อคือ ข้องอ
กี่
6 อัน
6 อัน
3 ทาง4 อันเดี๋ยวมาดูวิธีการทำขั้นตอนแรกให้เรานำ88 เซน มาใส่ข้องอก่อนบับแล้วค่ะนี้ ทั้ง2 อัน เสร็จแล้วใส่3 ทาง เนี่ยทั้ง2 อัน ดันให้แน่น ให้ตรงกันเล็ง เล็ง เสร็จแล้วให้เอา ท่อนยาว105 เซนมาประกอบ ฐานบน ลักษณะนี้
เป็นคาน
เป็นคานกดทุบๆถ้าใครทำถาวรเอากาวทาได้เลยอันนี้ผมต้องประกอบกลับบ้าน เปิ๊บใส่อีกฝั่งหนึ่งบอยดู เปิ๊บเอาให้ตรงนะ เปิ๊บกดลง คือให้มันแน่นน่ะ เนี่ยลักษณะนี้เสร็จแล้วกลับฝั่ง ปึ๊บง่ายไหม
ง่ายพี่
วิธีการประกอบนะดูไฟหัวบนก่อน ปั๊บกดลงหน่อยนึงใส่ล่าง กดลงทุบ นี่ ดูให้ตรงโอเค ในเมื่อตรงแล้วกลับได้เหมือนเดิม ใส่ท่อขนาด70 เซน นี่ลักษณะนี้กดลงไป เอากาวทาได้เลยทั้งสองฝั่ง นี่ ปึ๊บ นี่ ราวตากผ้าง่ายๆสำหรับใครที่อยู่หออยู่ ใครที่อยู่หอหรือมีพื้นที่ประหยัดเนี่ย3 ทางใส่ข้างบนอีกตัวหนึ่งขวางนะใส่ขวางอันนี้
อัน นี้ใส่แนวขวาง
ใช่ทั้งสองฝั่งเลย
สองฝั่งเลย
นี่ ปึ๊บ ต่อไป ข้อต่อ20 เซนเนี่ยท่อนยาว20 เซน
เพื่อเป็นขา
เพื่อเป็นฐาน รองมัน
เป็นฐานรอง
มา ถ้าวางแบบเนี้ยกระโดกกระเดกไหม
โดกเด็กพี่
โดกเดกนะเดี๋ยวผมจะมีวิธี แก้ไขไม่ให้มันกระโดกกระเดกนะเวลาเราใช้งาน
มีเคล็ดลับ
มีเคล็ดลับสูตรเด็ดเลย ถ้าวางแบบนี้ปุ๊บมันจะกระโดกกระเดก หาข้องอมาเพื่อเป็นขาเนี่ยใส่เข้าไป ลักษณะนี้ได้เลย นี่ ด้วยเนี่ยเป็นไง จบเลยทีเดียวมาดูวิธีการใช้งาน จะได้ลักษณะนี้ทำไมผมถึงให้ข้างบน88 เซนเดี๋ยวผมเอาประโยชน์ให้ดูว่าทำไมที่ผมบอกว่าข้างบนต้องกว้างกว่าข้างล่างขนาด88 เซนเพราะว่า ผมเป็นคนตัวใหญ่ เสื้อขนาด 3XL ดูมันจะพอดีเลยเห็นปะอันนี้เสื้อผ้าแฟนเราตัวเล็กอยู่แล้ว
ใช่
อ่ะนี่เราก็ใส่แขวนได้เนี่ย 3XL 2XL ได้หมดเป็นไง ง่ายไหมแบบนี้เนี่ยแบบนี้ได้เลยห้อยง่ายไหม
เหลือ ง่ายพี่
ง่ายๆเลย ข้างล่างทำอะไรได้บอย สามารถตากผ้าห่มหรือว่าเป็นไอ้พวงแขวนเสื้อผ้าชุดชั้นในอะไรก็ได้เห็นไหม
ได้
มีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์
จากท่อ PVC นะก็ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ